สวัสดีครับผมมิวมิตซู JMC นะครับผมจากมิตซูสาขาสายไหมนะครับ
โหวันนี้ทำไมแต่งตัวเต็มยังครับผม
วันสงกรานต์ไงผมแต่งตัวเท่มาเล่นสงกรานต์ใช่ไหม
อ๋อ อ่า
แจ็คเป็นข่าวบอยออกเดินทางสู่
เอ้ยเอ้ย โอ้โหวันนี้ชุดเต็มมากนะครับผม
โอเคครับวันนี้ครับก็ต้อนรับสงกรานต์นะมีรถไปเที่ยวสงกรานต์แล้วหรือยังถ้ายังไม่มีนะครับขออนุญาตแนะนำคันนี้เลยกับรถครอบครัวนะครับ
นี่
Xpander Cross สายคลีนแต่เน้นไปด้วยคุณภาพภายในที่ให้ครอบครัวได้รับชมและบรรทุกของเที่ยวสงกรานต์กันครับผมนี่
โอ
สิ่งที่เห็นอยู่หรือคันที่เห็นอยู่นี่คือ
้
Xpander Cross สีบรอนซ์เงินนะสีบรอนซ์เงินเป็นสีแห่งอะไรครับโชคลาภเงินทองแห่งความร่ำรวยนะด้านหน้าเนี่ยลูกค้าขอสายคลีนเลยไม่ได้ติดตัวอักษรอะไรให้ดูเรียบหรูแต่ ภายในขอเข้าชมภายในก่อนเลยแล้วกันเนาะ
อ่า
ภายในมาซึ่งความสวยงามจากด้านล่างก่อนเลยครับพรม VIP 7D ครับผมหลายๆคนที่ดูคลิปของผมเริ่มจะทราบแล้วเนาะว่าเดี๋ยวนี้เราเป็น 7D แล้ว 6D เป็นหนัง 7D มีใยดักฝุ่นอยู่ข้างบนดูสวยด้วยใช้งานได้ด้วยมีประโยชน์ด้วย และสำหรับจอ Android นะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะจอนี้ดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนนะครับสามารถลิงก์กับกล้องนะฮะบันทึกภาพด้านหน้าได้และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับ จอเพดานนี้ mirror กับจอเพดานได้ครับด้านหน้าเล่นอะไรด้านหลังเล่นตามนะครับดังนั้นนะฮะเวลาเราไปเดินทางนะดูหนังดูการ์ตูนนะแล้วเด็กๆเดินทางไกลก็ได้ดูหนังได้ดูการ์ตูนด้วยโอ้โหเป็นไง รถครอบครัวที่แท้ทรู
เอ้ย
อ่ะไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับนี่คันนี้ครับมาต่อด้วย Carry Boy 1.6 เมตรนะมีลูกค้าหลายๆคนถามผมว่า rack เนี่ย ติดดีไหมสวยไหมแล้วติดเนี่ยใช้ประโยชน์ยังไงบ้างแล้วติดควรติดไซส์ไหนผมก็แนะนำเลยครับผมจะแนะนำเป็น Carry Boy เนาะด้วยแบรนด์ของเขาอยู่แล้วนะมีตะแกรงวางของได้ขนาด 1.6 เมตรจากหน้าไปหลังเต็มพอดีไม่เหลือและก็ไม่กว้างเกินไปดูสวยงามครับผมแล้วก็
อันนี้เขาเรียกว่าพอดีไซส์นะครับแบบนี้
พอดีไซส์แล้วก็ไหนๆก็ต้องติดแล้วเนาะ สวยแล้วบรรทุกของเพิ่มมากขึ้นได้ด้วย
อ่า
โอเคมาต่อด้านท้ายครับด้านท้ายกับความปลอดภัยที่ Xpander Cross มอบให้นะครับผมก็ นี่เลยเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดนะที่สำคัญตอนนี้ให้เริ่มเห็น item ของเราแล้วใช่ไหมครับว่าที่มีจอกะระยะเข้ามาด้วย
อ่า
เราใส่มาแบบนี้ครบเลยนะครับแล้วมองไปได้ด้านข้างครับผมเรามีการแต่งเพิ่มเติมนะนี่อย่างเบ้ามือนี่เบ้ามือ Kevlar สวยๆของ Xpander Cross คิ้วกันศาสตร์เท่ๆอย่างนี้ครับ สำหรับ Xpander โดยตรงเลยแล้วดูรูปลักษณ์รูปทรงของรถคันนี้ครับมีซุ้มล้อติดมากับรถอยู่แล้วมีกาบด้านข้างติดมากับรถอยู่แล้วดูบึกบึ้นดุดันแข็งแรงเหมือนผมตอนนี้เลยแท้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  และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนี่คือผลงานของพวกเรามิตซู JMC นะครับก็ใครชอบสไตล์ไหนบอกมาเลยเราจัดสไตล์นั้นที่เหมาะกับลูกค้านะครับแล้วก็กล้ารับประกันเลยนะครับว่าของที่เราแถมทุกชิ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นจอนะรับประกัน2ปีเพดาน2ปีของไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันนะครับ
ถูกต้องนะครับ
สำหรับ Xpander Cross รุ่นนี้นะครับราคาเพียง 946,000 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5% เท่านั้นเองก็สามารถได้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอย่างนี้ครับและถ้าใครอยากต้องการติดตั้งอะไรเพิ่มอัปเกรดบอกมาเดี๋ยวน้องเสิร์ฟให้สำหรับใครที่สนใจนะครับทักหาพวกเรามิตซู JMC มะมิวโก๊ะตี๋ได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะเสิร์ฟโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับและสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับที่พวกเราจะด้านมานั่งทำอะไรแบบนี้อีกต่อไป <laughs> โอเคแล้ววันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ